พระธรรมเอสเธอร์บทที่ห้า ในวันที่สามเอสเธอร์ ทรงฉลองพระองค์ตามยศ เสด็จเข้ามายืนที่ลานชั้นในหน้าท้องพระโรงขณะที่กษัตริย์ประทับเหนือพระราชบัลลังก์ เมื่อกษัตริย์ทอดพระเนตรเห็นพระนางเอสเธอร์ ทรงยืนอยู่ที่ลานชั้นใน ก็ทรงพอพระทัยในตัวพระนาง และทรงยื่นคทาทองคำให้เอสเธอร์ พระนางจึงเสด็จเข้ามาใกล้และแตะยอดคทา แล้วกษัตริย์ตรัสถามว่า มีอะไรหรือพระราชินีเอสเธอร์ เจ้าต้องการอะไรหรือ แม้กึ่งราชสมบัติเราก็จะให้ เอสเธอร์ทูลว่า หากฝ่าพระบาทจะทรงกรุณา หม่อมฉันใคร่ขอกราบทูลเชิญฝ่าพระบาท เสด็จมายังงานเลี้ยงซึ่งหม่อมฉันจัดถวายในวันนี้ โดยให้ฮามานตามเสด็จมาด้วย กษัตริย์ตรัสว่า ไปเรียกฮามานมาทันที เราจะได้ทำตามที่เอสเธอร์ขอ กษัตริย์จึงเสด็จมายังงานเลี้ยงซึ่งเอสเธอร์จัดถวายโดยมีฮามานตามเสด็จ ขณะกำลังเสวยเหล้าองุ่น กษัตริย์ตรัสถามเอสเธอร์อีกครั้งว่า ตอนนี้ บอกสิว่าเจ้าต้องการสิ่งใด เราจะยกให้แม้กึ่งราชสมบัติ เอสเธอร์ทูลว่า คำทูลวิงวอนของหม่อมฉันคือ หากฝ่าพระบาทจะทรงกรุณาหม่อมฉันและประทานตามที่ทูลขอ ก็โปรดเสด็จมายังงานเลี้ยงที่หม่อมฉันจะจัดถวายอีกในวันพรุ่งนี้ และให้ฮามานตามเสด็จ แล้วหม่อมฉันจะทูลให้ทรงทราบทั้งหมด วันนั้นฮามานกลับออกไปด้วยความสุขและเบิกบานใจ แต่ครั้นเห็นโมรเดคัยที่ประตูพระราชวัง และสังเกตว่าโมรเดคัยไม่ได้ยืนขึ้นหรือพินอบพิเทาก็โกรธแค้นโมรเดคัยมาก แต่ฮามานควบคุมอารมณ์ไว้และกลับไปบ้าน เมื่อฮามานเรียกเพื่อนพ้องกับเสเรศภรรยาของเขามาแล้ว เขาก็คุยโอ่ถึงความมั่งคั่ง ถึงบุตรชายทั้งหลายของตน และถึงการที่กษัตริย์ทรงเลื่อนยศตำแหน่งแก่ตน และที่ตน ได้รับการยกย่องเหนือกว่าขุนนางและข้าราชบริพารทั้งปวง ฮามานกล่าวอีกว่า ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เราคนเดียวเท่านั้นที่พระราชินีเอสเธอร์ทรงเชิญให้ตามเสด็จกษัตริย์ไปในงานเลี้ยงที่พระนางทรงเตรียมไว้ แล้วพรุ่งนี้พระนางก็ได้เชิญให้เราตามเสด็จกษัตริย์อีก แต่ทั้งหมดนี้ ไม่ทำให้เราอิ่มใจเลย ตราบใดที่ยังเห็นเจ้ายิวโมรเดคัยนั่งอยู่ที่ประตูพระราชวัง เสเรศภรรยาของฮามาน และเพื่อนๆของเขาจึงแนะนำว่า ท่านจงให้คนทำตะแลงแกงสูงห้าสิบศอก แล้วเช้าวันพรุ่งนี้ท่านจงทูลขออนุญาตกษัตริย์แขวนคอมรเดคัยบนตะแลงแกง จากนั้น ท่านก็จะตามเสด็จไปงานเลี้ยงนั้นด้วยความสบายใจ ฮามานชอบใจในความคิดนี้มาก และสั่งให้สร้างตะแลงแกงไว้